สวัสดีครับ มาพบกับโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ วิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้เกิดการพัฒนาทักษะทางวิชาการ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การเรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยนายทวีศักดิ์ คงประจักษ์ ครูกศน.ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักศึกษาบอกความสำคัญ และบอกคุณค่าของสื่อในการฟัง การดู และการพูด ในการเรียนในในการใช้ชีวิตประจำวัน สอง นักศึกษาสามารถวิจารณ์ ความสมเหตุสมผล การลำดับความเป็นไปได้ของเรื่องที่ฟัง การดู และการพูดได้ สาม นักศึกษาสามารถเสนอความรู้ ความคิดเห็นที่ได้จากการฟัง การดู และการพูดได้ สี่ นักศึกษาบอกศิลปะการพูดที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ได้อย่างเหมาะสมกับโอกาสและบุคคล ห้า นักศึกษาสามารถวิเคราะห์ประเมินค่าการใช้ภาษาจากสื่อต่างๆได้ หก นักศึกษาบอกวิธีปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทในการฟัง การดู และการพูดในโอกาสต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ในการเรียนและในชีวิตประจำวันได้ ข้อหนึ่ง ข้อความในข้อใดที่ทำให้ผู้ฟังปฏิบัติตามได้ทันที กอไก่ ห้ามเดินลัดสนาม ขอไข่ อย่าไปเดินลัดสนาม คอควาย อย่าห้ามเดินลัดสนาม งองู ห้ามไม่ให้เดินลัดสนาม คำตอบข้อนี้ที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่สอง การโฆษณาสินค้าในข้อใดจูงใจให้ผู้ซื้อตัดสินใจซื้อมากที่สุด กอไก่ รถกระบะคู่ใจซิงเกิลแคป บรรทุกหนัก ขอไข่ รถยก รถขุดทรงพลัง กล้าวแกร่งทุกพื้นที่ ทนทานไม่มีวันตาย ตลอดอายุการใช้งาน คอควาย เจลบำรุงผิว สูตรเข้มข้น กลิ่นหอมกรุ่น คือความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง ลบเลือนริ้วรอยอย่างถาวร งองู โรงเรียนอนุบาลนำสมัย ดูแลบุตรหลานของท่านให้มีสุขภาพดี ปัญญาเลิศ สอบเข้าได้ทุกสถาบัน คำตอบข้อนี้คือ ข้อคอควายนะครับ คำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่สามนะครับการโฆษณาในข้อใดมีความน่าเชื่อถือที่สุดนะครับกอไก่คอลลาเจนแคปคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าและช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยเพียงวันละสองแคปซูลต่อวัน รับประทานต่อเนื่องตามความแนะนำของข้างกล่องนะครับขอไข่ยุดครีมครีมบำรุงผิวหน้าหน้ากระจ่างใส ลดฝ้าลดกระ ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นผลิตจากดินใต้ทะเลลึกนะครับคอควายซูเปอร์แคป เอ็กเซนหยดสีทองเพียงหนึ่งหยด ลดเลือนริ้วรอยได้ภายในหนึ่งสัปดาห์งองูวัดผงซักฟอกพลังซักนะครับซูเปอร์ ซักผ้าได้ขนาดหมดจดและแม้คราบเลือดนะครับคำตอบข้อนี้คือคำตอบข้อกอไก่นะครับ ข้อที่สี่นะครับการโฆษณาในข้อใดนะครับมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดกอไก่คอลลาเจนแคปคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าและชะลอริ้วรอยแห่งวัยเพียงวันละสองแคปซูลต่อวันนะครับรับประทานต่อเนื่องตามคำแนะนำข้างกล่องนะครับขอไข่ยุดครีมครีมบำรุงผิวหน้าหน้ากระจ่างใส ลดฝ้าลดกระ ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นผลิตจากดินใต้ทะเลลึก คอควายนะครับซูเปอร์ครอปนะครับแอคเซนต์หยดสีทองเพียงหนึ่งหยด ลดเลือนริ้วรอยได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับงองูวัดผงซักฟอกพลังซักซูเปอร์นะครับซักผ้าได้ขนาดหมดจดนะครับแม้แต่คราบเลือดนะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ จากข้อความข้างต้นนะครับแพทย์ แพทย์สมาคมอเมริกันและระหว่างประเทศไทยนะครับได้นำเสนอวิจัยเรื่องฟันนะครับเปิดเผยว่า คนทั่วไปมักไม่สนใจเมื่อฟันหักหรือหลุดทั้งๆที่การรักษาสุขภาพปากและฟันมีความสำคัญกับสุขภาพนะครับ ในระยะยาวการสูญเสียฟันนะครับอาจทำให้ปัญญาเสื่อมและสมองเสื่อม ในวัยผู้ใหญ่นะครับ รายงานวิจัยได้พบว่าผู้ใด ที่ปล่อยให้สูญเสียฟันไปไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่จะเกิดความเสี่ยงกับอาการสมองเสื่อมสูงกว่าคนอื่นนะครับ ข้อที่ห้านะครับจากข้อความข้างต้นนะครับข้อใดสรุปความได้ตรงที่สุดนะครับกอไก่ผลกระทบของสุขภาพปากและฟันขอไข่ ของการรักษาสุขภาพฟันคอควายสมองเสื่อมในผู้ใหญ่งองูการรักษาสุขภาพปากนะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ ครับจากคำประพันธ์เบื้องต้นนะครับ ธรรมดาปุถุชนคนของโลกมีสุขโศกเกิดดับดับสังขาร จงหาคนผุดผ่อง ก่องตะการ เฉกบัวบานใสพิสุทธิ์หยุดเสียที ข้อที่หกนะครับข้อใดไม่สอดคล้องกับคำประพันธ์ข้างต้นนะครับกอไก่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ขอไข่ทุกคนต้องเวียนว่ายตายเกิด คอควายคนเราไม่ควรลุ่มหลงอยู่ในกิเลสงองูในโลกไม่มีคนบริสุทธิ์ไร้มลทินคำตอบที่ถูกที่ต้องที่สุดนะครับข้อนี้คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้แต่แพ้พ่ายจงลุกขึ้นสู้ไปจุดหมายไม่ไกลเกินรอใจความสำคัญของข้อความนี้ตรงกับข้อใดนะครับกอไก่ จงลุกขึ้นสู้ขอไข่อย่ายอมแพ้คอควายอย่าอ่อนแอ งองูสู้ไป สู้จนถึงจุดหมายนะครับคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ จากบทความข้างต้นนะครับน่านวันนี้ไม่ใช่จังหวัดที่ใครๆจะผ่านเลยได้อีกนะครับต่อไปนะครับแม้หนทางจะไกลแต่สิ่งที่รออยู่ณจุดหมายปลายทางคือความประทับใจอันแสนหนัก หลายที่พร้อมมอบให้ทุกคนภายใน นิยามคำว่าน่านนะครับความงามแห่งขุนเขาเมืองเก่าที่มีชีวิต เมืองแสนสุขน่ารักที่ต้องย้อนกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ข้อที่แปดนะครับข้อใดเป็นใจความสำคัญของข้อความข้างต้นนะครับกอไก่ น่านเป็นเมืองที่หลากหลายคนเคยผ่านเลยไปนะครับขอไข่น่านเป็นเมืองไกลในขุนเขาที่งดงามคอควายน่านเป็นเมืองที่มีบุญตาน่าไปเยือนนะครับงองูน่านเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาคำตอบข้อนี้ที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่เก้านะครับข้อใดเป็นข้อคิดเห็นนะครับกอไก่แสงแดดที่มีทั้งความร้อนและแสงสว่างขอไข่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางตะวันออกตกทางทิศตะวันตกนะครับคอควายสังเกตว่าคนจะอ้วนจะผอมขึ้นอยู่กับการกินเป็นส่วนใหญ่งองูจากการศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันพบว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราสามารถมีอายุยืนยาวมีสี่ปัจจัยคือ กรรมพันธุ์สิ่งแวดล้อมโภชนาการและการออกกำลังกายคำตอบข้อนี้คือข้อคอควายนะครับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่สิบนะครับข้อใดเป็นการแสดงข้อคิดเห็นนะครับกอไก่โครงสร้างของฟันประกอบด้วยเคลือบฟันเนื้อฟันและโพรงประสาทฟันนะครับขอไข่ คนเรามีสีฟันไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับโครงสร้าง ของฟันด้านพันธุกรรมและปัจจัยอื่นๆคอควายการมีฟันขาวถือเป็นการสร้างบุคลิกภาพที่ดีอย่างหนึ่งเพราะจะช่วยเสริมความมั่นใจได้งองูคนที่มีอายุน้อยเคลือบฟันจะหนาฟันก็จะดูขาว เหมือนอายุมากขึ้นนะครับ เคลือบฟันบางลง ฟันจึงจะมีสีเหลืองมากขึ้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อใดมีข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงนะครับ กอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแก้ปัญหาการจดสิทธิบัตรสารสกัดกัญชาโดยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการรับคำขออย่างละเอียดนะครับขอไข่สมคิดยอมรับผลกระทบสงครามการค้า แรงกว่าที่คาดนะครับแต่เชื่อมั่นประเทศไทยและตลาดหุ้นจะผ่านพ้นพายุรอบนี้ได้ คอควายเรามักเชื่อว่าคนเราเกิดมาบ้างร่ำรวยบ้างยากจน เป็นเพราะ กรรมในอดีตชาตินะครับที่ทำให้มาไม่เท่ากันนะครับงองูปีนี้ผลการประกอบการของกลุ่ม ซี พี เอฟ นะครับมีกำไรกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำตอบข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่สิบสองนะครับข้อใดเป็นการแสดงข้อคิดเห็นนะครับกอไก่ มีข้อมูลว่าทุกวันนี้มนุษย์ละเลยการดูแลธรรมชาติรอบตัว ขอไข่สาเหตุหลายประการที่ทำให้โลกร้อนขึ้นคือการเผาป่าเผาขยะนะครับคอควายมีการใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายยากนะครับมากเกินไปรวมถึงการทำลายป่าไม้งองู ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องร่วมมือ ช่วยกันดูแลธรรมชาติเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับจากคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้ององูนะครับ จากข้อที่สิบสามนะครับที่ฟังในข้อใดนะครับมีสาระสำคัญเชื่อถือได้นะครับ กอไก่ฟังประวัติบุคคลขอไข่ฟังการนำเสนอผลงานคอควายฟังสาระสำคัญของการอธิบายงองูฟังประกาศจากหน่วยงานราชการคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้ององูนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับข้อใดมีการใช้เหตุผลนะครับกอไก่ กลุ่มอุตสาหกรรมกระตุ้นทุนการผลิตสูงนะครับแต่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ระดับต่ำนะครับขอไข่นักเล่นหุ้นติดตามข่าวสารที่เกิดจากความผันผวนของค่าเงินและราคาทองทุกวันนะครับคอควายการปลูกพืชไม่เหมาะสมกับพื้นที่เกิดจากเกษตรกรขาดขาดขาดความรู้ใหม่ๆนะครับงองูนักวิชาการศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจหลังจากที่ไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้ององูนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับ หน่อยตัดสินใจเลิกใช้ถุงพลาสติกหลังจากฟังรายการวิทยุ เรื่องวิธีการลดภาวะโลกร้อนหน่อยปฏิบัติตนตามข้อใดนะครับกอไก่ การพิจารณาเหตุผลจากสิ่งที่ฟังขอไข่การประเมินค่าสิ่งที่ได้จากการฟัง คอควาย การปฏิบัติตามข้อมูลที่ได้ที่ได้จากการฟังงองูการนำแนวทางจากสิ่งที่ฟังไปประยุกต์ใช้ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะครับ ข้อสิบหกนะครับ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้พูดในข้อความข้างต้นนะครับ กอไก่ ให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ดินขอไข่ชี้แจงเรื่องการใช้พื้นที่เกษตรกรรม คอควายแนะนำเรื่องการป้องกันภัยธรรมชาติ งองูวิจารณ์ความสูญเสียของเกษตรกรนะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับข้อใดเป็นการพูดแสดงความคิดเห็น ในเชิงบวกนะครับกอไก่เสื้อสวยก็เหมาะกับคนสวยๆถ้ามั่นใจจะซื้อ ไปก็ได้แต่ไม่รับคืนนะครับขอไข่ไม่ได้เจอกันนานเธอสมดูสมบูรณ์ดีขึ้นและสวยภูมิฐานคอควายบ้านหลังใหม่ของเธอถึงจะเป็นบ้านสองชั้นแต่ก็แคบงองูรองเท้าสวยและเก๋มากแต่ไม่เหมาะกับวัยอย่างเราๆนัก คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่สิบแปดนะครับข้อใดมีเนื้อหาแสดงความคิดเห็น กอไก่อันเหล่าศัตรูหมู่ร้ายจงแพ้พ่ายอย่ารอต่อติด ขอไข่ชลอยเป็นบุพเพสันนิวาสาเทวาอารักษ์มาชักให้ คอควาย กูก็ไม่ขั้นคล้ามข้ามใคร จะหักให้เป็นพัดธุลีผงงองู เจ้าจงยกคนขันไปบรรจบสมทบ อีเหนาให้จงได้คำตอบข้อนี้คือคำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะ ข้อที่สิบเก้านะครับความคิดเห็นของสื่อในข้อใดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐาน ข้อมูลตัวเลขนะครับกอไก่ถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทย จะต้องมีกฎหมายควบคุมการชกมวยห้ามเด็กชกมวยอย่างเด็ดขาด ขอไข่ต่างชาติ สิ้นสงสัยเรื่องการยึดรถแมพ คืนประชาธิปไตยผิดกับเวทีในประเทศที่ต้องเร่งเคลียร์สร้างความกระจ่างเรื่องการเลือกตั้งคอควายคำกล่าว คุกมีไว้ขังคนจนไม่ใช่เรื่องที่พูดเล่น แต่เป็นความจริงในสังคมไทย ที่มีผู้ต้องหาและจำเลยประมาณ หกหมื่นสามพัน คนที่ถูกคุมขังเพราะไม่มีเงินประกันตัวงองู ต้องถือเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความยากจนโดยแท้กรณีนักมวยเด็กอายุ สิบสาม ปีถูกคู่ต่อสู้น็อกล้มหัวกระแทกพื้นอย่างแรงจนหมดสติ ถูกนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมาคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับข้อความใดเป็นภาษาทางการ หนึ่ง ห้องคนไข้ไม่ใช่สถานที่ที่จะอ้อยอิ่งอยู่นาน สอง การเยี่ยมคนไข้เพียงสิบหรือสิบห้านาทีนับว่าเหมาะสม สาม และพอมีแขกคนใหม่มาเยี่ยมผู้อยู่ก่อนควรขอตัวลาทันที สี่ เพราะที่ทางในห้องไม่กว้างขวางผู้มาเยี่ยมไม่น่าจะอยู่กันเป็นกลุ่ม จากข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับข้อใดเป็นการแสดงความยินดี ในการไปเยี่ยมเด็กแรกคลอดนะครับได้อย่างเหมาะสม กอไก่ยินดีด้วยนะคะที่ได้ลูกชายสมใจเด็กน้ำหนักน้อยไปนิดแต่ค่อยๆขุนไปเดี๋ยวก็อ้วนเองนะครับขอไข่ยินดีด้วยนะคะที่ได้ลูกชายสมใจแต่ต้องเลี้ยงดูดีๆหน้าเด็กผู้ชายเลี้ยงยากมักเกเร คอควายยินดีด้วยนะคะที่ได้ลูกชายแม้จะคลอดก่อนกำหนดแต่โชคดีที่ยังแข็งแรงงองูยินดียินดีด้วยนะคะที่ได้ลูกชายหน้าตาน่าเอ็นดูและแข็งแรงคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้ององูนะครับ ข้อที่ยี่สิบสองนะครับ สุชาดาป่วยหนักมีเพื่อนหลายคนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลข้อความใดแสดงถึงการพูดที่เหมาะสมที่สุดกอไก่ เมื่อคืนนอนไม่หลับหรือจ๊ะดูหน้าซีด เชียวขอไข่ ห้องน่าอยู่จังค่าห้องแพงไหมจ๊ะวันละเท่าไหร่นี่คอควายวันนี้ดูดีขึ้นนะ พวกเราพา พวกเราฝากความคิดถึงมาขอให้หายเร็วๆงองูอาการเป็นอย่างไรบ้างหายเร็วๆนะจะได้ไปช่วยทำงานต่อ ข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะครับ ข้อที่ยี่สิบสามนะครับ บุคคลในข้อใดใช้คำพูดเหมาะสมกับผู้ฟัง กอไก่คุณยาย หนูแก้วช่วยหยิบผ้าเช็ดมือให้ยายหน่อย ขอไข่ปุ๊กกี้ แม่อย่ายุ่งเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูค่ะคอควายปราณีเสื้อสวยนะแต่ใส่แล้วทำให้เธอยิ่งเหมือนตุ่มต่อต่อขางองูสุวัฒน์ถ้าหัวหน้าคิดว่าผมทำงานไม่ดีหัวหน้าก็ทำเองสิ คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ข้อใดเป็นการพูดที่ทำให้ผู้ฟังไม่เสียความรู้สึก กอไก่วันนี้ทำไมมาแต่เช้าได้ล่ะคะ ขอไข่ระยะนี้ดูหน้าตาเป็นกังวลนะคะ คอควายพี่เป็นแม่บ้านคุณหญิงใช่ไหมคะ งองูถึงคุณจะมาจากบ้านนอกแต่ความคิดก็เข้าทีค่ะคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่ยี่สิบห้านะครับข้อใดเป็นการกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการได้ดีที่สุดนะครับกอไก่ผมขอขอบคุณ ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วยดีขอไข่ผมขอขอบคุณทุกคนที่พร้อมใจ การทำงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีคอควายผมขอขอบคุณด้วยความจริงใจสำหรับคนที่ช่วยงานครั้งนี้อย่างเต็มที่และหวังว่าโอกาสหน้าเมื่อมีงานสำคัญเช่นนี้อีกจะได้รับความร่วมมือเช่นเคยงองูผมขอขอบคุณทุกคนที่เสียสละแรงกายแรงใจทำงานสำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะโดยตัวผมเองคงไม่สามารถทำงานสำเร็จได้ดังนั้นความสำเร็จของงานในครั้งนี้ขอยกความดีให้กับทุกคนในครั้งนี้คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้ององูนะครับ ข้อที่ยี่สิบหกนะครับในการกล่าวต้อนรับสมาชิกใหม่ไม่ควรกล่าวตามข้อใด กอไก่พวกเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักใคร่สามัคคีเมื่อมีคนใหม่เข้ามาเราก็ไม่ว่าอะไร ขอไข่ ทุกคนที่เข้ามาใหม่ล้วนมีความสำคัญต่อองค์กรขอให้พวกเราผนึกกำลังทำงานร่วมกันคอควายยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนับเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาร่วมงานกันงองูน้องทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความสามารถทั้งนั้นพี่ขอต้อนรับด้วยความดียิ่งคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่หาความสุขได้จากทุกๆอย่างที่มี ข้อความนี้ตีความได้ตรงกับข้อใด กอไก่ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ขอไข่ไม่ประมาทกับชีวิตคอควายคนที่มีทุกอย่างย่อมมีความสุข งองูความทุกข์เป็นเรื่องของธรรมดา คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่ยี่สิบแปดนะครับการใช้ภาษาข้อใดไม่สมเหตุสมผลกอไก่ วันนี้ออกกำลังกายตอนเช้าแสดงว่าเมื่อวานเป็นวันศุกร์ขอไข่ได้กินอาหารแสดงว่าเรายังไม่อดตาย คอควายตื่นนอนตอนเช้าแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่งองูทำงานจนเหนื่อยแสดงว่าเรายังไม่ตกงานคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่ยี่สิบเก้านะครับประโยคในข้อใดมีเจตนาแจ้งให้ทราบ กอไก่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าดีกว่าไหมขอไข่ขนมใส่ไส้แม่พิกุลทำเสร็จแล้วคอควายใครจะไปกับครูให้ตามมา งองูเมื่อวานนี่เธอได้พบอาจารย์หรือเปล่าคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ ข้อที่สามสิบนะครับข้อใดมีเจตนาขอร้อง กอไก่ ขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันทำงานที่ครูมอบหมายให้สำเร็จนะคะ ขอไข่เธออย่ามาโปรยเสน่ห์แถวนี้คอควายการทำความดีหากทำสำเร็จ ผู้กระทำจะเกิดความภาคภูมิใจ งองูคนเราอย่าดีแต่พูดแต่ต้องให้เห็นเป็นแบบอย่างคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับ นี้นะครับก็ขอฝากนักศึกษาที่ติดตามทาง YouTube นะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการสอบในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ